พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ ลูกจ้างจะไม่ได้รับค่าชดเชยเมื่อถูกเลิกจ้าง หากกระทำการดังต่อไปนี้ คือ หนึ่ง ลูกจ้างลาออกเอง สอง ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนาแก่นายจ้าง สาม จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย สี่ ประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ห้า ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงานหรือระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรม และนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว เว้นแต่กรณีที่ร้ายแรง นายจ้างไม่จำเป็นต้องตักเตือน ซึ่งหนังสือเตือนนั้นให้มีผลบังคับได้ไม่เกินหนึ่งปี นับแต่วันที่ลูกจ้างได้กระทำผิด หก ละทิ้งหน้าที่เป็นเวลาสามวันทำงานติดต่อกัน ไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตาม โดยไม่มีเหตุอันสมควร เจ็ด ได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุก เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ